สวัสดีครับ ผมแจ็ค Autel นะครับ วันนี้จะมารีวิวใน Autel MX 808S จอ 7 นิ้ว Android 11 ใช้สายนะครับ ตอนนี้มาแนะนำวิธีการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะฮะก็คืออัปเดตสายเส้นนี้ นะครับ เราก็มาที่ เฟิร์มแวร์อัปเดตนะครับ กด update now ช่วงจังหวะนี้ห้ามดึงออกเลยนะครับ โอเค อันนี้เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบที่รถ เสียงสัญญาณปี๊บเนี่ยคือเป็นการเชื่อมต่อกันแล้วนะครับ โอเค ถ้าอัปเดตซอฟต์แวร์ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบใน Mercedes Benz นะครับ อันนี้อยู่ในเมนูภาษาอังกฤษ เดี๋ยวผมจะตั้งค่าเป็นภาษาไทยนะครับ มาที่ language นะนี่คือ English เปลี่ยนแค่ภาษาไทย เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาใช้ได้ทั้งไทยอังกฤษนะครับ มาทดสอบใน Mercedes-Benz ก่อนทำงานอย่าลืมเช็คนะครับว่ากุญแจต้องออนก่อนนะครับ เรามาเลือกอัตโนมัติ กด สังเกตนะครับว่าไฟแบตเตอรี่รถยนต์จะต้องขึ้นนะครับ โอเคเรียบร้อยครับตกลง นี่ W212 เราได้มาแล้วครับ ใช่ โอเคนะฮะ สามารถดูได้ว่าอันนี้เป็นพวงมาลัยขวานะครับ Rest of World Model Year โอเคตกลง สามารถกดเล่นได้ทุกกล่องนะครับ ฟังก์ชันยอดนิยมมีอะไร นะฮะกดเข้าไปดูนะครับ เรามาดู Oil Reset ดูซิ เรามา Oil Auto Reset นะครับ อันนี้ มีเรท275 วันนะครับ อีก300ติดลบ399กิโลแล้ว นะครับ ผมก็ถามว่า auto reset ไหมถ้า auto reset ก็กด F1 เลยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ถ่ายนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาสแกนรถยนต์ดูนะครับ วิเคราะห์ สแกนอัตโนมัติ นะครับถือว่าค่อนข้างเร็วนะครับ โอเค อันนี้มีความผิดพลาด อยู่2ตัวนะครับ อันนี้คือแบตเตอรี่ Management System ผลสอนด้านหลังฮะลองเข้าไปดูกัน นะฮะ อันนี้คือข้อมูล ECU โอเค นี่ฮาร์ดแวร์นะฮะ นี่ซอฟต์แวร์เวอร์ชัน นะฮะรหัสปัญหา โอเค Hybrid High Voltage Battery Module must be replaced ก็คือแนะนำให้เปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วนะครับ แต่เราจะลองทดลองลบดูก่อนนะครับ เคลียร์ นะฮะมีสิ่งต้องการลบใช่ไหม โอเคฮะลบไปแล้ว ก็ไม่ต้องไปเสียเงินนะครับ 500 บาทค่าลบ เดี๋ยวเรามาลองดูข้อมูลสดนะครับ โอเค เคนี่เจรัน เดี๋ยวผมจะมาดูเซลล์แบตเตอรี่ดีกว่านะฮะ supply voltage control module เรามาดู voltage เซลล์แบตเตอรี่ไฮบริด โอเคนะครับ เดี๋ยวทำการสตาร์ทนะครับ อันนี้คือค่าแรงของเซลล์แบตเตอรี่ ทั้งหมด นะครับ โอเค เซลล์แบตเตอรี่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าใช้งานได้ดีนะครับ ทั้งหมด 35 แพ็ค 35 ก้อนนะครับ แต่ในรุ่น MX808 เนี่ยสำหรับรถยุโรปจะได้แค่อ่านลบค่าสดนะฮะ ฟังก์ชันพิเศษ ส่วนมากจะโดนตัดออกนะฮะ Repeat the process ประมาณนี้ครับ ถ้าท่านใดสนใจ Autel MX 808S ในราคา 28,000 บาท ดาว 7,000 ผ่อน 3,700 เดือน สามารถผ่อนตรงโดยตรงได้กับทาง บริษัท TSA Intergroup ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ